สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะ วันนี้แม่วีจะมาทำสูตรนะคะ น้ำยานะคะ ไล่เพลี้ยไล่มดไล่แมลงนะคะศัตรูพืชในสวนของคุณผู้ชมต่างๆนะคะ ก็เราก็จะมีวิธีง่ายๆนะคะ เพราะสูตรนี้เป็นสูตรที่ง่ายๆนะคะ หาอุปกรณ์ได้ไม่ยากนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าแม่วีเคยทดลองมาแล้วนะคะ ก็จะได้ผลนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีนะคะนี่ค่ะน้ำเปล่านะคะ แล้วก็นี่ค่ะยาสีฟันนะคะ ยาสีฟันจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะคุณผู้ชม เขาจะมีเกลือนะคะ เป็นส่วนผสมนะคะแล้วก็มีมิ้นท์นะคะ ที่จะเป็นส่วนผสมของสมุนไพรอยู่แล้วนะคะ ช่วยขับไล่แมลงนะคะ ยาสีฟันก็จะมีรส รสซ่าๆนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะรสเย็นนะคะ รสชาติเย็นซ่านะคะ จะก็จะมีมิ้นท์นะคะ เกลือแล้วก็ แคลเซียมนะคะ ในยาสีฟันนะคะ จะเป็นสมุนไพรก็จะมีสมุนไพรต่างๆนะคะคุณผู้ชม ที่จะช่วยนะคะ ขับไล่แมลงได้นะคะ พวกเพลี้ย พวกแมลง พวกมดอะไรต่างๆนะคะ พร้อมบำรุงพืชผักของเราได้ด้วยนะคะคุณผู้ชม แม่วีก็ได้ทดลองมาแล้วนะคะ ก็ได้ผลนะคะ แม่วีก็เลยจะนำมาบอกคุณผู้ชมนะคะ นี่เลยค่ะ ไล่เพลี้ยไล่แมลงนะคะ พร้อมบำรุงพืชผักนะคะคุณผู้ชม เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะคุณผู้ชม แม่วีก็จะต้องบีบ ยาสีฟันนะคะ เอา ประมาณ ประมาณนี่ค่ะ ประมาณนิดนึงนะคะนี่ค่ะ จากนั้นนะคะเรานำน้ำนะคะ น้ำ เอาจากในนี่เลยนะคะป๊อกกี้เนี่ยนะคะ เอามาละลายนะคะ ละลายยาสีฟันให้ ละลายดีนะคะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรปลอดสารนะคะ สามารถ ขับไล่เพลี้ยไล่แมลงต่างๆได้นะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ยาสีฟันนะคะก็มีประโยชน์หลายๆอย่างนะคะ นอกจากจะใช้สีฟันแปรงฟันแล้วนะคะคุณผู้ชม ช่วยขับไล่แมลงได้ด้วยไล่เพลี้ยได้ด้วยนะคะ เราคนจนละลายก่อนเลยนะคะคุณผู้ชม เมื่อเราคนละลายแล้วนะคะคุณผู้ชม เรานำไปใส่ป๊อกกี้เลยนะคะ กี้นำไปฉีดพ่นเลยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ไปเลย เราเขย่าให้เข้ากันนิดนึงนะคะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชม เรานำไปฉีดพ่นนะคะ พวกพืชผักที่มีเพลี้ย มีแมลง มีมดนะคะ มารบกวนนะคะ ส่วนพืชผักที่สมบูรณ์นะคะ เราก็ฉีดป้องกันไว้เลยนะคะ คุณผู้ชมนี่ค่ะ สำหรับนะคะที่จะนำไปราดรดนะคะ คุณผู้ชม นี่เลยค่ะ น้ำเปล่าห้าลิตรนะคะ นี่เลยค่ะ แม่วีก็เตรียมน้ำเปล่าห้าลิตรนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ เรานำนี่เลยค่ะ ยาสีฟันนะคะ ประมาณนี้นะคะ คุณผู้ชม นี่ค่ะ เรานำน้ำมาละลายเหมือนเดิมนะคะ น้ำเปล่าห้าลิตรสำหรับราดรดนะคะ คุณผู้ชม เราคน ยาสีฟันให้ละลายก่อนเลยนะคะ เราจะใช้ราดรดโคนต้นแล้วก็ฉีดพ่นนะคะ ทางใบลงมาเลยนะคะ คุณผู้ชมนี่ค่ะ นี่เราละลายเลยนะคะ เนี่ย ให้ทั่วให้ละลาย เมื่อเราละลายดีแล้วนะคะ เราใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำเปล่าห้าลิตรนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนำไปราดรดนะคะ คุณผู้ชม นี่เลย เราใช้ได้ทั้งสองอย่างนะคะ อย่างที่หนึ่งก็นำไปราดรดนะคะ นี่ก็นำไปฉีดพ่นนะคะ คุณผู้ชม พวกเพลี้ย พวกแมลง พวกมด พวกหนอนนะคะ พืชผักของคุณผู้ชมนะคะ นี่ค่ะ ป้องกันไว้เลยนะคะ เรานำไปฉีดเลยค่ะ นี่เลยค่ะ คุณผู้ชม ต้นมะเขือนะคะ เพลี้ยนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็ใบหงิกใบงอนะคะ ใบเหลืองนะคะ คุณผู้ชม เรานำมาราดรดเลยนะคะ คุณผู้ชม นี่ค่ะ ราดโคนต้นนะคะ คุณผู้ชมนี่ค่ะ ป้องกันนะคะ มดแมลงเพลี้ยต่างๆนะคะ คุณผู้ชม นี่ค่ะ เราราดเลยนะคะ นี่ค่ะ ต้นมะเขือนะคะ พวกต้นพืชผักนะคะ ปลูกในกระถางนะคะ เราราดรดลงไปเลยเลยค่ะ ตรงโคนต้นนะคะ นี่ค่ะ ป้องกันมดนะคะ นี่ค่ะ มดแมลงนะคะ ที่เป็นพาหะที่จะนำไป ให้ทำให้เกิดเพลี้ยนะคะ คุณผู้ชม นี่ค่ะ เราราดรดเลยค่ะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชมเพี้ยนะคะนี่ค่ะต้นมะเขือนะคะนี่ค่ะ เพี้ยเยอะแยะเลยนะโอ้โหดำๆขาวๆนะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะนี่ค่ะ เพี้ยเยอะเลยมีทั้งมด แมลงนะคะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะนี่ค่ะ โอ้โหเยอะเลยนะคะเนี่ยค่ะ ต้นมะเขือนะคะนี่โอ้โหเยอะเลยนี่ค่ะ มดแมลงนะคะ เราฉีดพ่นเลยนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะเราฉีดให้ทั่วเลยนะคะนี่ค่ะฉีด ให้โดนตัวด้วยนะคะนี่ค่ะ ฉีดตรงใต้ใบนะคะนี่ค่ะ ค่ะเราฉีดให้ทั่วต้นเลยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ฉีดตั้งแต่ปลายนะคะแต่ยอดนะคะ ลงมาเลยนะคะให้ทั่วเลยนะคะเนี่ยค่ะ ให้ทั่วต้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ฉีดลงมาเลยนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะพวกมดนะคะจะอยู่ตรง โคนต้นนะคะเราฉีดได้นะคะ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะมดมดนะคะ เพลี้ยมดนะคะแมลงนะคะนี่ค่ะ ต้นพริกนะคะต้นไหนที่สมบูรณ์ดีนะคะ ที่ไม่มีเพลี้ยมีแมลงนะคะเราก็ฉีดป้องกันไว้เลยนะคะนี่ค่ะต้นพริกนะคะ ฉีดเลยค่ะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะเพลี้ยดำๆนี่เลยค่ะนี่ค่ะ เราฉีดพ่นเลยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ สูตรนี้นะคะ ฉีดพ่นแล้วพวกเพลี้ยพวกแมลงนะคะ เกลี้ยงสวนนะคะคุณผู้ชม เราจะฉีดพ่นนะคะในช่วงเย็นๆนะคะ อาทิตย์ละสองครั้งนะคะคุณผู้ชมฉีดพ่นเลยค่ะนี่ค่ะ ดำๆนี่นะคะเราฉีดเลยค่ะนี่ค่ะ แมลงนะคะฉีดเลยนี่ค่ะ คุณผู้ชมก็ลองนำสูตรนี้ไปทำใช้นะคะไล่เพลี้ยไล่แมลงนะคะนี่ค่ะ ในสวนพืชผักของท่านนะคะให้หนีไปเลยนะคะ ให้เกลี้ยงสวนนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ